กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้าน ทางต่างจังหวัด แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเล่นกันเลย วันนี้เราไปเล่นแวนนะครับ เล่นตัวแวน เฮ้ย มันแหลกๆว่ะ <laughs> เอาละเปิดเกมมันก็แหลกนะกู แวน มาเริ่ม ตัวนี้ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนไม่ได้เล่นหลายปีแล้วนะ กินขนมสักพัก ทีมสมบูรณ์เยี่ยมเยี่ยม มาเริ่มเล่นนะครับ ต้องวางกลยุทธ์หน่อยนะเกมเนี้ย จริง แบบ ต่อสู้แบบซีซัวไม่ได้นะ ต้องรอเพื่อนเข้านะอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าเองเงี้ยมีโอกาสเสี่ยงตุยแน่นอน 100% นะผมพูดจริงๆนะ เกมเนี้ยเคยเล่นมานานละ ต้องรอให้เพื่อนเข้าเพื่อนไม่เข้าจะตายห่าแน่ ผมพูดจริงนะครับทุกคน นี่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เดี๋ยวหาว่าผมเป็นพวกลุมไม่ใช่นะ ที่จริงแม่งฝั่งอีกฝั่งแม่งโคตรแข็งอ่ะจริง ไปเล่นกันเลย อีกฝั่งมันแข็งไงบางทีมันก็ต้องใช้แบบกำลังเข้าต่อสู้อย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับ มา ตัวไหนมาเลยเดี๋ยวฆ่าให้ตายเลย <laughs> เอาดูเลือดไว้ก่อนนะครับช่วงเกมต้นเกมนะเอาดูเลือดไว้ก่อนนะ แวนนะ เอาดูเลือดป้าไปเลยไปเลยไปเลย มันชื่อตัวอะไรวะเนี่ย ดูควินใครครับเนี่ยดูควิน โอ้ยแหลก โอ้โคตรแหลกไอ้เหี้ยโคตรแหลก ควยโคตรแหลกเมื่อกี้แม่งทุกคนดูดิโคตรแหลกไหมเห็นไหมเห็นไหม แหลกนะแหลก โอ้ตีแรงว่ะไอ้เหี้ยโคตรตีแรงเลยอ่ะไอ้สัตว์ ทุกคนดูดิโคตรตีแรงเลยครับดู โอ้ป้อมแตกเรียบร้อยตุยป้อมตุยละ ผมเล่นยังไงแปลกๆวะ โอ้ตาย เดี๋ยวได้กลับบ้านกัน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนอันตราย ทำไมโทรศัพท์หน่วงๆวะ กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อน ถ้าไม่กลับบ้านนี้โดนตีเดียวนี้ตายเลยเนี่ยบอกไว้ก่อนเงี้ย ดีไหมเนี่ย อะไรเข้าตาวะ มาเล่นกลางเอาเคลียร์คลิปก่อน โอ้เพื่อนโดนล้อมไหวไหมเนี่ยกูขอเคลียร์คลิปแป๊บหนึ่งนะ ไม่เดี๋ยวมาตีป้อมพังแล้ว โอ้อะไรเนี่ย จะบ้าตาย เอามึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ ตาย เรียบร้อย ตุยเรียบร้อยตุย นี่เขาแมลงไม่ใช่เหรอคิกซี่อะฮะ กระจอกชิบหายสัตว์เอ้ย มันมาบุกละ บุกละ บุกละ เอาเลย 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 เออ เย็ดเข้ ตีป้อมดิ ตีป้อมรอเหี้ยอะไรวะ ตีป้อมเลย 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 เย้ นี้เล่นง่ายๆนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย แม่งตีแรงเอาเรื่องว่ะ เหมือนแบบมันเดินมาให้เราตีเฉยเลยนะ ดูดิ ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เลยเลย เอาว่ะ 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 ตายแม่งโคตรเยอะเลยอะ วันนี้ไม่ได้ตีบอทแม่งนอนไม่หลับว่ะ ข้อห้ามหันเลยอะ ทำไมเป็นแหลกๆวะ สัตว์โคตรแหลก ไอ้เหี้ย โคตรแหลกเลยเมื่อกี้ โอ้ น่ากลัว ไปรีบๆจบ รีบๆจบ เย้ ชนะแล้วเว้ย วู้ เยี่ยม สุดยอด แต่ก็เล่นง่ายนะ แต่ก่อนแม่งเล่นยากแบบเหี้ยชิบหาย แบบตีแบบไม่เข้าอะ แต่ก่อนอะ ตอนนี้ผมเล่นซีซั่นแรกนะ แม่งตีแทบไม่เข้าเลยอะ ทุกคนคิดดูดิ แม่งตีแทบไม่เข้าเลยอะ ตอนซีซั่นแรกนะ ซีซั่นแรกถึงซีซั่น 2 อะ แม่งตียากชิบหาย แต่แม่งซีซั่นใหม่ตีง่ายดีว่ะ หรือว่าเกมมันโกงก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันพัฒนาไปเยอะเลยในเกม RoV จริงนะ ผมไม่ได้เล่นมาเกือบปีหนึ่งอะ ปีกว่าๆ เนี่ย ดูดิ แม่ง เอาเรื่องเลยว่ะ เหรียญทองได้เยอะอยู่นะ 127 ใครเคยได้เยอะกว่าผมไหมเวลาเล่นเนี่ย เกมเนี้ย ได้เงินเยอะๆอะ บอกสูตรหน่อยได้ไหม นี่กดไลค์ให้คนละไลค์เลย เย็ดแค่ เยี่ยม ทุกคนเยี่ยมเลย ค่าความเสียหายที่ได้รับ ประมาณสัก 19K โอ้ ไม่ใช่ 19 เท่าไหร่วะ ผมอ่านไม่ออกอะนะ damage โอ้ damage ก็แรงอยู่นะ สังหาร 23 ตัว เหรียญทองเหรียญมังกร โอเค ก็ถือว่าช่วยเยอะอะ ถือว่าช่วยเยอะอยู่ ช่วยสังหารนะ ฝั่งเขาก็ฆ่าได้ ไม่ได้สักตัวเลยอะ ไอ้เหี้ยแม่ง ดูดิ แม่งตายหมดทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ฝั่งเราอะฆ่าได้ 30 ตัว ผมบอกสามอันนี้เนี่ย แม่งพูดได้เลยทุกผู้ชม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อ้าว ลืมไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม